iPhone รุ่นไหนใช้ 5G ได้บ้างนะครับ แล้วถ้ารุ่นไหนไม่รองรับเนี่ย มันจะยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า มันจะเป็นอะไรไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยตี๋ไอซ์มาตอบคำถามหัวข้อนี้ให้เพื่อนๆได้รู้กันนะครับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่หลายๆคนนะครับมี inbox เข้ามาถามทางอาตี๋รีวิวกันเยอะมากๆเลยเหมือนกันว่าพี่ครับ iPhone รุ่นไหนในปัจจุบันเนี่ยรองรับ 5G ได้บ้างนะครับ แล้วรุ่นเก่าๆเนี่ยมันจะสามารถอัปเกรดไปใช้ 5G ได้ไหมนะอันนี้มีคำถามถามเข้ามาเยอะมากนะครับตี๋ไอจะตอบเลยนะครับผมว่ารุ่นไหนที่รองรับ 5G นะครับคือรุ่นของ iPhone 12 mini iPhone 12 iPhone 12 Pro แล้วก็ iPhone 12 Pro Max นะครับผมที่สามารถใช้ 5G ได้เลยนะครับผมนั่นก็แปลว่านะครับรุ่นที่ต่ำกว่านี้นะครับอย่าง iPhone 11 11 Pro Max หรือว่ารุ่นที่ต่ำกว่านี้นะครับจะไม่สามารถใช้ 5G ได้นะครับผม โอ้โห หลายๆ คนแบบเอ้ยพี่แล้วทำไมมันใช้ 5G ไม่ได้ล่ะ เพราะว่านะครับการที่จะใช้ 5G ได้นะครับผมมันจำเป็นต้องมีชิปนะครับในการที่จะรองรับสัญญาณ 5G โดยเฉพาะซึ่งเขาเพิ่งเริ่มใส่มาใน iPhone 12 นะครับ ถึงแม้ว่า iPhone รุ่นเดิมจะสามารถอัปเดต iOS นะครับไม่ว่าจะเป็น iOS 14 15 16 17 18 นะครับผมก็ไม่สามารถที่จะใช้งาน 5G ได้นะครับผมถ้าใครอยากจะใช้ 5G ต้องใช้เป็น iPhone 12 ขึ้นไปเท่านั้นนะจ๊ะ แล้วอย่างนี้ iPhone รุ่นเก่าๆเนี่ยในอนาคตนะครับผมมันจะยังใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับ มันจะแบบว่าโอ้ใช้งานอินเทอร์เน็ตแล้วมันจะช้าลงกว่าตัวของ iPhone ที่ใช้ 5G หรือเปล่านะครับตี๋ไอบอกได้เลยนะครับว่ามันยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับผมและก็ใช้ 4G ซึ่งไอสัญญาณของ 4G กับ 5G นี้นะครับผมมันแตกต่างกันแค่เรื่องของความแรงและก็ความเร็วเท่านั้นนะครับผมมันยังคงใช้งาน 4G ได้อีกในระยะยาวแน่นอนนะครับใครที่ใช้ iPhone รุ่นเก่าอยู่ไม่จำเป็นต้องรีบไปแบบเปลี่ยนที่จะใช้ iPhone ที่มันรองรับ 5G เลยนะครับผมเพราะมันมีข้อจำกัดในเรื่องของตรงนี้นิดนึงครับคือเรื่องของราคานะครับผมเพราะว่า iPhone 12 ที่รองรับ 5G เนี่ยเปิดตัวมาราคาก็สูงอยู่พอสมควรเลยนะครับเพราะว่าไอตัวชิปของการรองรับ 5G เนี่ยมันก็ยังเป็นของใหม่อยู่นะครับราคามันก็เลยสูงและอีกอย่างหนึ่งคือแพ็กเกจนะครับในการใช้งาน 5G เนี่ยตอนนี้ก็ยังคงมีราคาสูงอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับอย่าง 5G ในประเทศไทยตอนนี้นะครับผมเครือข่ายที่สามารถใช้ได้แบบเต็มๆเลยนะตอนนี้เนี่ยยังมีอยู่ 2 เจ้านะครับคือ TrueMove กับ AIS นะครับซึ่งเดี๋ยว dtac เนี่ยเดี๋ยวอีกสักพักนึงน่าจะตามมานะครับผมว่า อย่าง AIS แล้วก็ TrueMove ตรงนี้เนี่ยแพ็กเกจนะครับที่จะสามารถใช้งาน 5G ได้เนี่ยอยู่ในระดับราคา 699 บาทนะครับผมนี่ก็อยู่ในราคาที่ ถือว่าในระดับปานกลางจนถึงขั้นสูงนะครับผมซึ่งถ้าใครไม่ได้ใช้รายเดือนนะครับผมอยู่ในระดับนี้อยู่แล้วเนี่ยอาจจะคิดว่า 5G มันก็อาจจะแพงเกินไป และด้วยความ 5G ที่อยู่ในราคาระดับนี้นะครับก็จะได้ความเร็วของอินเทอร์เน็ตเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นอยู่ในระดับ1กิกะบิตนะครับผม1กิกะบิตนะซึ่งไอ้1กิกะบิตตรงนี้เนี่ยเอาไปโหลดพวกหนังอะไรเงี้ยสบายๆอยู่แล้วนะครับแต่ก็ใช่ว่านะครับ 4G ที่เราใช้ในปัจจุบันเนี่ยมันจะช้าลงไปซะทีเดียวนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับผม 4G ที่เราใช้ในปัจจุบันก็ยังคงมีความเร็วปกตินะครับผมอยู่ที่ประมาณ 300ถึง500 มั้งประมาณนี้นะครับซึ่งไอ้300ถึง500 เมกะบิตนะครับก็ใช่ว่าจะช้านะครับมันก็เอาไปดูหนังเอาไปฟังเพลงโหลด YouTube เนี่ยได้สบายอยู่เหมือนกันนะครับผมอันนี้เราก็ต้องชั่งใจนะว่าไอ้1กิกะบิตต่อวินาทีเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้มันมากขนาดนั้นไหมที่จะต้องเพิ่มราคาแพ็กเกจเนี่ยไปอยู่ในระดับขั้นต่ำ699 กับเปลี่ยนไปใช้ iPhone เนี่ยในราคาหลักที่มันอัพเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผมมันจำเป็นมากขนาดนั้นไหมนะครับหรือว่าถ้าเราอยู่ในที่ที่ใช้งาน Wi-Fi อยู่แล้วนะครับก็ไม่จำเป็นต้องใช้ 5G ที่มันมีความเร็วขนาดนั้นก็ได้นะครับเพราะว่า Wi-Fi ในปัจจุบันนะครับก็ถือว่ามีความเร็วพอสมควรเลยนะครับถึงอาจจะไม่ได้เร็วสู้ 5G ก็ตามนะแต่ก็ยังใช้งานได้แบบ unlimit ใช้งานได้เรื่อยๆนะครับในความเร็วที่มันอยู่ในความเร็วระดับกลางจนเกือบจะสูงเลยนะครับซึ่งถ้าเป็นในความคิดตี๋ไอซ์นะครับผมก็ยังรู้สึกว่า 5G ณตอนนี้ของตี๋ไอซ์เนี่ยยังเป็นเรื่องที่ในอนาคตอยู่นะครับผมณปัจจุบันเนี่ยอาจจะยังใช้ มือถือที่รองรับ 4G แล้วก็ใช้งาน Wi-Fi อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆไปก่อนนะครับรอแบบว่า iPhone 13 14 เนี่ยออกมาเนี่ย iPhone 12 เนี่ยราคาอาจจะลงมาทำให้เราเอื้อมถึงนะครับ iPhone ที่รองรับ 5G ได้ง่ายกว่านะครับผมอันนี้ก็ต้องรอกันอีกสักนิดหนึ่งจะดีกว่านะครับผมก็ถือว่าคลิปนี้นะครับมาตอบคำถามแล้วก็ข้อข้องใจใครหลายๆคนแน่นอนนะครับว่าเอ้ย iPhone นะตอนนี้เนี่ยมีรุ่นไหนรองรับ 5G แล้วบ้างนะครับแล้วถ้ารุ่นไม่รองรับเนี่ยมันจะใช้งาน 4G ได้ดีอยู่หรือเปล่านะครับผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะกันนะครับผมนะหลายๆคนเขาก็จะได้รู้ในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับและตี๋ไอซ์นะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะฮะช่วยกันแสดงความคิดเห็นกันนิดนึงนะครับว่าในความคิดเพื่อนๆเนี่ย 5G เนี่ยมันจำเป็นเลยไหมต้องเปลี่ยนไปใช้มือถือที่มี 5G เลยหรือเปล่านะครับยังไงก็แสดงความคิดเห็นให้ตี๋ไอซ์ฟังนิดนึงและกันคนอื่นจะได้เข้ามาอ่านด้วยนะครับจะได้ตัดสินใจว่าเอ้ย 5G มันจำเป็นต้องเปลี่ยนเลยไหมนะครับจะได้แชร์ความคิดเห็นกันนะครับฝากคอมเมนต์กันนิดนึงโอเคและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe นะครับให้กับ Channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยและกันนะครับจะได้มาอัปเดตเรื่องราวอะไรแบบนี้ในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ตี๋ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปพบกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ